มาทบทวน 1 ถึง 10 กันเถอะ
1 ชู 1 นิ้วค่ะ 2 ชู 2 นิ้วค่ะ 3 ชู 3 นิ้วค่ะ 4 ชู 4 นิ้วค่ะ 5 ชู 5 นิ้วค่ะ 6 ชู 6 นิ้วค่ะ 7 ชู 7 นิ้วค่ะ 8 ชู 8 นิ้วค่ะ 9 ชู 9 นิ้วค่ะ และ 10 ชู 10 นิ้วค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ 1 ชู 1 นิ้วนะคะ 2 ชู 2 นิ้ว 3 ชู 3 นิ้วค่ะ 4 ชู 4 นิ้ว ต่อไป 5 ชู 5 นิ้วค่ะ 6 ชู 6 นิ้วค่ะ 7 ชู 7 นิ้วค่ะ 8 ชู 8 นิ้วนะคะ 9 ชู 9 นิ้วค่ะ และสุดท้าย 10 ชู 10 นิ้วค่ะ